สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐริการ์ แสนเครือคำ ขอนำเสนอสินค้าจากเพจอาณาจักรตะกร้าหวายล้านนา โดยสินค้าจากเพจของเราจะเป็นสินค้าโอท็อปจากชุมชน และทำเองจากออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามา โดยสินค้าของเราจะมีหลายแบบหลายราคา อย่างเช่น ทรงแปดเหลี่ยมและทรงสี่เหลี่ยมราคา 350 บาท ทรงรีใบใหญ่ขนาด 28 นิ้ว ราคา 360 บาท ทรงสี่เหลี่ยมขนาด 35 เซนติเมตร ราคา 490 บาท หากต้องการสั่งสินค้าท่านสามารถสั่งสินค้าตามลิงก์ที่แปะไว้หน้าโปรไฟล์และสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยนะคะ มาดู Business Model Canvas ของร้านเรากันนะคะ Key Partner แหล่งผลิตกลุ่มสินค้าโอท็อปหมู่บ้าน การตลาด อำเภอและจังหวัดที่จัดงานอีเวนต์ Customer Relationship Facebook Fanpage เพื่อทราบข้อมูลข่าวสารการอัปเดตสินค้าและโปรโมชั่นใหม่ๆ Key Activity ออฟไลน์ ออกงานอีเวนต์ ออนไลน์ สร้างโฆษณา สร้างโพสต์ให้ความรู้เกี่ยวกับตะกร้าหวาย Reposition อาณาจักรตะกร้าหวายจากงานฝีมือของคนพื้นที่ ส่งถึงมือผู้บริโภคด้วยสินค้าที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสมที่สุด Customer Segment เพศจะเป็นเพศหญิง เพศชาย อายุระหว่าง 25-50 ปี ผู้มีรายได้ตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป อาชีพข้าราชการ แม่บ้าน และนักสะสม Key Resources ก็จะมีทีมงาน ผู้สต็อกของ ชื่อสินค้า แล้วก็โลโก้ Channel นะคะ ก็จะมีแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ แบบออนไลน์ก็จะมีเป็นเว็บไซต์และ Facebook Fanpage IG หรือว่าเป็น TikTok ค่ะ แบบออฟไลน์ก็จะเป็นการออกงานอีเวนต์ตามสถานที่ต่างๆ Cost Structure ก็จะมีสต็อกสินค้า ค่าเดินทางลงพื้นที่ ค่ายิงแอดโฆษณา งานอีเวนต์ และค่าจัดส่งสินค้าค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างแชทบอทของเพจร้านเรากันนะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ